ก็จบไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 7
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาสรุปเรื่องราวของ
อ่าฮะ
EP นี้ก่อน EP นี้ต้องแบบว่าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะทั้ง F4 ทุกคน
อือหือ
ที่แบบว่า ช่วยกันให้แบบเคลียร์ใจกันตอนแ
อืม
อือหือ
ค่ะ
รกที่ดูแบบ จะจบยังไงวะเนี่ยแล้วมันก็แตกอะไรกันตอนนี้
เนาะ
แล้วตอนนั้นยังแบบยังไม่เห็นภาพว่าเขาจะคืนดีกันยังไงอ่ะ
จริงแม่
แต่พอแบบได้ดูปุ๊บก็โอ้ยมันเซอร์ไพรส์เนาะมันเซอร์ไพรส์ตรงที่แบบว่า
จริง
เป็นกิมมิกอ่ะคือมันน่าจดจำอ่ะซีนเนี้ยมันน่าจดจำมากๆเลยแล้วคิดว่า
มากมาก
ตรงเนี้ยน่าจะเป็นแบบว่าเป็นซีนที่ทุกคนประทับใจแน่นอน
จริง
เพราะว่าจากตัวละครเลนน่ะที่แบบว่าหลายๆคนเคลือบแคลงในใจว่าแบบว่า
อืม
ทำไมเลนต้องทำแบบนี้กับเพื่อนทั้งที่รู้ว่าทามก็ชอบกอย่าทำไมต้องมาแบบว่ามาอ่อยมาหวานเสน่ห์อะไรเงี้ย
อือหือ อือหือ อืม
EP นี้มันก็แบบว่าไปตอบกับ ไอ้โจทย์เหล่านั้นไปตอบกับแบบว่าไอ้สิ่งที่ค้างคาใจของคุณผู้ชมเหล่านั้นว่าแบบว่าทำไมเลนถึงต้องทำแบบนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
เนาะซึ่งต้องขอบคุณนะคะที่วันนี้ เรานะครับเปิดนะคะไมโครเวฟแบบสดนะคะพี่เรนก็เลยแบบว่า
ค่ะ
จริง comeback แล้ว
อบอุ่น EP นี้คือให้พี่เรนจริงๆ
อือหือ
เนาะคือแบบว่าดีอ่ะดีที่แบบว่าพอรู้ชัดเจนว่าแบบว่ากอย่าเขาไม่ได้มีเราแล้วอะไรเงี้ยกอย่าเขามีแบบโกในใจของเขาแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
ก็เลือกที่จะปล่อย เลือกที่แบบว่ายอมรับความจริงอ่ะแล้วถ้าลองคิดดูถ้าพี่เรนไม่ยอมอ่ะ
อือหือ โห
พี่เรนแบบยังยอมแบบดื้อต่ออย่างเงี้ย
บันเทิงเลยทีเนี้ย
มันอาจจะหนักกว่านี้เข้าใจปะ
หนักเลย
อืม
ตรงนี้มันดีตรงที่แบบ พี่เรนดีอ่ะพี่เรนแสนดีไม่เป็นไรนะพี่เรนถึงไม่มีกอย่าก็ยังมีพวกเรา3คนคิดดูถ้าพี่เรนเลือกกอย่าพี่เรนได้คนเดียวแต่ถ้าพี่เรน
ใช่
ใช่
เลือกเราอ่ะพี่เรนได้ถึง 3เนี่ย
สามคน
สามคนแล้วจะ tonight have fun เลยนะคะ
โอ้โห โอ้โห
เออจริง
ไม่ก็เลยอ่ะ
เนาะ
เราไม่อยากจะบอกสรรพคุณของพวกเราเลย
เนี่ยเห็นปะ
เนาะ
ได้ทั้ง3ใครจะไม่เอาเนี่ย
อืม เนาะ
เนาะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของไทม์นะคะที่แบบว่าเปิดมาแบบ โหหนักหน่วงหนักหน่วงแบบ
หนักหน่วงมากแบบ
หนักเลยหนักเลย
เอาจริง
บูดเปิดมาแบบบูด
ก็ต้องพูดจริงว่าเปิดมาของไทม์ EP นะ ไม่ดีไม่โอเค
บูดเลยแม่บูด
ไม่โอเคแบบไม่โอเคมากๆเลยคือ
อืม
ไอเข้าใจนะที่แบบว่าเขาโกรธแล้วแบบว่า มันหาที่ลงไม่ได้อะแต่สุดท้ายแล้วยูไปลงกับคนอื่นอะส่วน
อืม
คิด
คนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยอันนี้คือเราก็ไม่เห็นด้วยอันนี้คือผิดอันนี้คือผิดจริงๆผิดแบบผิดมหันต์นะผิดแบบ
จริงแม่ ที่สุด
เอาจริงนะถ้าแบบว่าไม่มีตอนสุดท้ายเนี่ย
อืม
ฉันก็ไม่ให้อภัยไทม์นะ EP นะ
อืม
ฉันก็จะโกรธไปเลยว่าทำไมถึง
ฉันกดหมดเลย
ต้องทำแบบนี้
สี่ห้าคนนะกดหมดเลย
ในส่วนของกอย่าอะ กอย่าก็ผิด
ไอ้ก็ผิด
ที่ไม่ชัดเจน
อ่า
ผิด
อืม
ฮะ
ที่ทำไมยูไม่พูดแบบ
พูดออกมา
ไม่พูดในสิ่งที่แบบใจยูคิดอะไรเงี้ยซึ่ง
อือหือ
ก็เข้าใจนะว่าจริงๆมันก็แอบสับสนแหละเนาะช่วง
อืม
อืม
แรกว่าแบบจะทำจะเรียนดีอะไรเงี้ยแต่ สุดท้ายแล้วมันมีคำตอบในใจของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยกอย่าพูดช้าไปนิดนึงมันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ย
ช้ามาก
เนาะ
ก็ยาก
ในส่วนของกวินแล้วก็ MJ อันนี้คือแบบปรบมือนะปรบมือให้ในความแบบ
จริง
ในความที่พยายามจะให้ทุกคนกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงนิดหน่อย
ทั้งที่เราก็ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังพยายามช่วยเพื่อนยังพยายามแบบฮิวเพื่อนอยู่ทั้งที่แบบเพื่อนก็ทำกับกูแรงเหมือนกันในส่วนของ
อือหือ อืม
อืม
กวินอย่างเงี้ยไทม์ก็พูดแรงไปในซีนนั้นใช่ไหมอย่างเงี้ย
แรง
จริง
ก็เลยแบบ ยังดีที่เขายังเลือกที่จะแบบสานต่อคิดดูถ้ากวินแบบกระเจิงไปแล้วอ่ะ กูไม่กลับอย่างเงี้ยโหจะเป็น
อือหือ
แล้วเอ็มเจอ่ะ
ยังไง MJ คืออันนี้คืออีกแล้วค่ะ
ที่สุด
วันนี้ MJ คือ
จุดสูงสุดของพีระมิด
อืม
MJ คือ MVP MJ คือคนที่มีสติที่สุดใน
จริง
EP นี้
อืม
MJ คือคนที่เป็นแฟนฉัน
เอาอีกแล้วเอา
เอาหมดเลย
เอามาเลย
ดึงเข้าหมดเลย
ลูกลูกลูกว่าไง
เฮ้ย มาคือจะบอกว่า EP นี้ก็คือแบบ ทุกคนโอเคอ่ะทุกคนโอ
อืม
อืม
เค คือโอเคที่ทุกคนแบบดีขึ้นมาได
อื้ม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ในส่วนของคู่รองพูดถึงคู่รองก่อน
อืม
เคมีมาแล้วนะ EP หน้า
มาแรงด้วย
เดี๋ยว EP หน้ามันมาเดี๋ยว EP หน้ากลับมันจะพุ่งแล้วเนาะก็ต้องไปรอติดตาม
มาดีด้วย
EP หน้านะคะส่วนของคู่รองส่วนของคู่หลัก EP นี้คือ EP ที่แบบว่า ชัดเจนละ
อ่าเคลียร์ใจ
มันเคลียร์ทุกอย่าง
อืม
แต่มันดันมาเคลียร์ตอนที่แบบแม่มา
แม่มา
แบบแล้วแม่ไม่ได้มาแบบเล่นๆน่ะ
ถึงบ้านนะแม่
แม่อย่างเงี้ย
แม่มาแบบ แม่หมอบแรงอ่ะทำยังไง
อ
รู้เลย
ื
อ่ะ
ม
รู้เลยว่าแบบ <coughs> ไม่ไม่สู้อ่ะไม่สู้เลย
คือรู้เลยว่าเรื่องหลังจากเนี้ยคือ conflict ของแม่ละคือ conflict ของแม่แบบเต็มๆแล้วอะไรเงี้ย
ยิ่งใหญ่อ่ะ
แต่เหมือนจะมีตัวละครลับคนนั้น
เนาะ ก็คือพี่ส่วนของพี่เคใช่ไหมแล้วก็คือมีคุณผู้ชมแบบหลายคนแบบคาดเดามาว่าพี่เคเนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นพี่เป็น
อืม
แฟนเหรอ
น้อง กับจำคนแรกได้ไหมที่โดนอ่ะใบแดงอ่ะที่เปิดเรื่องมาเลยอ่ะ
อือหือ
นั่นแหละก็อันนี้เป็นการคาดเดาเฉยๆนะว่าอาจจะ
อือหือ
มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็กลับมาครั้งนี้ก็อาจจะมีเป้าหมายบางอย่างกับเรื่อง
อ๋อ
อืม
นี้ก็ไม่รู้ว่าจริงแท้แน่นอนขนาดไหน
จริงต้องรอชม
ต้องไปรอติดตามเนาะคุณผู้ชม
ฟังหูไว้หูอ่านได้วิเคราะห์หน่อยก็
เนาะแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ไม่งั้นจะเป็นใครล่ะ อยู่ๆก็โผล่มาหรอมันเป็นไปไม่ได้ไง
เนาะอืมต้อง
มันต้องมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ
ใช่อาจจะเจอเราในนั้นก็ได้
ไม่เจอ
เขาถ่ายจบไปแล้ว
ไม่
อาจ
แม่เขาปิด
เจอ
จะแล้วเหรอ
กล้องไปแล้วแม่
เนาะคุณผู้ชม EP ก็บอก EP นี้ดีดีแบบ
ครบรถ
คือมันเขาเรียกว่ามันแบบ
มันพุ่งแล้วก็พุ่งพุ่งพุ่ง
มันมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
อืม
เนาะ
เข้าใจปะอยู่เรื่องนั้นก็โผล่ขึ้นมาแบบเรื่องนี้ก็โผล่ขึ้นมาแบบ
มันไคลแม็กซ์แล้วก็ไคลแม็กซ์
ไคลแม็กซ์ไคลแม็กซ์ไคลแม็กซ์เนาะมันก็เลย
แล้วก็ไคลแม็กซ์
เนี่ย
อืม
แบบมันเลยแบบ
มันจะกลางเรื่องแล้วไงมันกำลังโค้ง
ช่าง เนาะคุณผู้ชม
อยากเข้าดูพร้อมกันค่ะ น้องล่มค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมคุณผู้ชมใจเย็นๆนะครับเข้าดูพร้อมกันเดี๋ยวเราต้องทำแบบ table แบบว่าตารางมาแบ่งเวลาแล้ว
เออ
เข้าทีละ หมื่นคนแสนคน
มาล่มค่ะ
เราจะเข้าพร้อมกัน
มันโล่ง
10 ล้านคนไม่ได้แอปมันล่มคุณผู้ชมแล้วเมื่อวานเราก็คือไม่ได้
มันโล่ง
react อันนี้
ใช
ก็ตุย
ต้องกราบ
่
กราบขออภัย
ขออภัยเพราะว่าเมื่อวานเราเข้าแอปไม่ได้จริงๆแล้วก็มันเป็น ช่วงเวลาที่ดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แบบกว่าน้องจะมาดึก
เออ
เออ
มันเกรงใจห้องข้างๆเดี๋ยวเขาจะ
มันเที่ยงคืนมันเที่ยงคืนแล้วเนาะเมื่อคืนกว่าแอปจะมาอะไรเงี้ยพวก
อือหือ
ห้องข้างนี่เคาะตลอด
เราก็เลย
เออห้องข้างๆเคาะ
เคาะเตือนเคาะเตือนหล่อนเสียงดัง
เสียงดังแล้วนะ
เออ
แล้ว
ก็คือแบบว่าต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมมันเป็นแบบ
ค่ะ
สุดวิสัยจริงๆสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้
จริง
ค่ะ
ชมแล้วก็ EP หน้าก็คือคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าดูให้พวกเราเข้าไป react ก่อน
แม่ทัวร์ลงนะแม่
แก
ให้พวกเราเข้าไป react ก่อนแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยเข้าไปดูไม่ใช่นะคุณผู้ชม
หรือไม่ก็มาดูพร้อมเราก็ได
หรือมันอาจจะมีที่แอปก็ได้เนาะเขาก็คงจะแก้ไขระบบแล้วแหละคาดว่า EP
้เออ อือ
ใช่
หน้าคงจะดีกว่านี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีส่วนของเพลงใหม่นะคะเพลงของ
หือ
อือหือ
V Violet นะครับคุณผู้ชมก็เป็นเพลงในมุมมองของกอย่าบ้างแล้ว
อือหือ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะปล่อยวันนี้พรุ่งนี้หรือเปล่าอาจจะปล่อยแล้วก็ได้เราอาจจะไม่รู้นะคุณผู้
อือหือ ใช่
อือหือ
ชมก็ ใครยังไม่ฟังก็ไปฟังได้นะคะหรือว่าใครรอชม React ก็รอได้เลยนะ
อือหือ
อือ
ได้
คะคุณผู้ชม
หือ
เลย
แล้วก็เดี๋ยวเราไปเลือก favorite scene ก่อนดีกว่าค่ะว่าใครมีซีนไหนประทับใจกันบ้างคะอ่ะฉันก่อนก็ได้
เลือกเลย เออ
ฉันน่ะมันทีมพระรองอยู่ละ
อ๋อ
อ๋อมีโพร
มา ไม่ฉันก็ต้องเลือกในซีนใหญ่ฉันจะขอเลือกเป็นซีนใหญ่นะซีนของพี่เลน
ได้อ่ะเลื่อนเลยเลือกเลย
ซีนที่สนาม stadium นั่นแหละ
อือหือ
ค่ะ
ฉันรู้สึกว่า มันคือการพิสูจน์ใจที่มันแบบมีกิมมิคมันเป็นภาพจำ
ใช
อื่ม
เอาจริงป่ะถ้าเราพูดถึง F4 Thailand อะไรเงี้ย อาจจะซีนนี้อาจจะ พุ่งขึ้นมาในหัวเราก็ได้เพราะมัน
เนาะ
อืม
เป็นซีนที่ใหญ่มากจริงๆแล้วก็มันมีความหมายมันมีแบบมันมีเรื่องราวชอบความ
อือหือ
อืม
ที่เรนแบบว่าคั้นเพื่อนอ่ะบีบคั้นบีบให้เพื่อนพูดจนได้อ่ะไม่ว่ากูจะต้องเจ็บตัว
อืม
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 อ่ะกูก็ยอมนะเพื่อให้เพื่อนพูดในสิ่งที่มันแบบมันอยู่ในใจอ่ะพูด
อยู่ในใจ
เนาะ
มันออกมาดิมึงพูดมันออกมากูจะได้ยอมกูจะได้แบบว่ารู้ว่ากูควรจะทำยังไงต่อดี
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยชอบความแบบ ความทุ่มเทของเขาอ่ะ
แล้วเขาทำคนเดียวอ่ะไม่บอกใครเลยอ่ะ
ใช่
อืม
เนาะไม่แล้วคือเราถ้าลองคิดภาพเราเป็นเลนอะ อย่าลืมสิว่ากอย่าเราก็มีใจเหมือนกันนะ
อ่า
เราก็แอบมีใจให้เขาอะแต่เราก็ต้อง ยอมให้เพื่อนอะ เข้าใจปะ
อืม
มันก็แอบแบบ แอบนิดนึงในใจอะแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้อะ
เนาะ
อืม
ชอบความที่แบบ ความไฟท์ของเลนตรงเนี้ยความแบบ
จริง
ความสุภาพบุรุษตรงเนี้ย I love แล้วก็เป็นแบบ พ่อพระรองคนเดิมพ่อไมโครเวฟบอย
นะคะบอย
กลับมาแล้วคุณผู้ชม
กลับมาแล้ว comeback
แล้ว EP ต่อไปเอายังไงอ่ะหรือว่าพี่มิลาเขาจะกลับมาหรอ
พี่เวลาเขาเปิดตัวหลวแล้ว
เพราะว่า
เปิด
ค่
ไม่แล้วตอนเนี้
แล้ว
ะ
ยแล้วเลนจะมีบทอะไรอ่ะ
ก็คบ
ตอนเนี้ย
กับฉันไง
พี่ได้ของนี้ค่ะ
อ๋อ เหรอ
อ่ะฉันประทับใจซีนนี้เพราะฉันรู้สึกว่ามันดีดีมาก
เออ
ดีเหรอถ้าเนี่ยอุ้ยถ้าเราทะเลาะกันขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
แต่ว่า
ตบก่อน
ๆเออเราก็ต้องคันกันก่อน
ตบตบก่อน
<laughs> จิกเปียกันเหรอเราอ่ะเออ
ถ้าอยู่ปีเดียว
เออ
อ่ะ
เออฉันน่ะชอบ ความเอ็มเจอ่ะ
อือหือ
อือหือ
ความหนึ่งในสี่มันจะต้องมีสักคน
มันต้องมีสักคนที่เป็นคนแบบนี้
ใช่เพื่อนเราสมมติจะมีกี่พันคนอ่ะมันจะมีหนึ่งมีสองในนั้นอ่ะที่แบบ มีอะไรแตกต่างไปนิดนึงเออเนี่ยชอบความเอ็มเจนะแล้วแบบ
อือหือ
เหมือนเขาจะไม่ค่อยพูดอะไรแต่เขาคอยยื้อเพื่อนไว้ตลอดเลยเข้าใจ
อืม
อืม
ปะแบบในเมื่อเราคบกันมันต้องแบบ10 ปีอะอาจจะเกิน 10 ปีด้วยซ้ำอะความผูกพันอะไรอะมันแบบมันอาจจะเกินคำว่าเพื่อนแล้วก็ได้เข้าใจปะแบบมันผูกพันมันเป็นพี่น้องมันแบบเพื่อนร่วมสายเลือดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่ๆจะมาแตกกันอย่างเงี้ยแล้วแบบมันโหวงอะ
อืม อืม
แล้วไอ้คนนั้นก็ไม่ฟังเลยไอ้คนนี้ก็วีน
อืม
อีกคนนั้นก็แบบ in love โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้แต่ก็จะมีแบบ MJ เนี่ยคอยจะคอยดึง
อืม
คอยแบบ
ช่วยทุกอย่างเลย
ถึงจะโกรธนะโกรธก็ระเบิดออกมาแต่แบบ ยังไงก็แบบจะเก็บไว้อยู่ดีอ่ะ
อืม มันโชว์ว่า character เนี่ยเป็น
อืม
character ที่แบบว่าให้ความสำคัญกับเพื่อนนะ
อืม
อืม
เออในหัวของ MJ เพื่อนอาจจะเป็นที่หนึ่งเลยก็ได้เนาะ
อืม
อืม
ในเรื่องนี้อะไรเงี้ยซึ่งก็อย่างที่เราพูดไปว่าเขาคือ MVP ของ EP นี้เลยคือ
ใช่
EP นี้เขา outstanding มากเขาโดดเด่นมากๆเลยนะ
มาก
อืม
มากมาก
คุณผู้ชม ใน EP ก่อนแทบจะแบบว่าไม่ได้พูดเลยเอออะไรเงี้ยแต่
จะไม่ค่อยเห็นเลยไม่มีบทพูดเลย
EP เนี้ยถึงจะไม่ได้พูดเยอะก็จริงอ่ะแต่เขาเด่นมากเขาเด่นเขาเป็นภาพจำในสายตาฉันมากใน
ใช่แล้ว
EP นั้น
และที่จับสังเกตได้เลยคือ MJ อ่ะยังไม่มีสาวยังไม่มีหนุ่มๆคนไหนที่แบบ
เออยังไม่มีคู่ที่เป็นเออก็นี่ไงนั่งอยู่นี่ไง
ใช่
อีกแล้วเหรอแม่
ไปเสียเจกาดีกว่าอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่
เจกาเท่านั้น
ก็มีไหมก็ต้องมีคู่บ้างแต่อาจจะยังไม่มาก็
อ่า
เออ
ต้องรอติดตามแต่ส่วนของ
อุ้ย
MJ ก็คือแบบก็ดีจริงๆ EP นี้
ดีเขาหล่อมาก
ดี
เนาะ อ้าว หล่อหล่อ
หล่อ
เอออ่ะ
หนูอ่ะอีกคนหนึ่งละกันพี่กวิน
อ่าฮะ
โอ้ ย
ฉากนี้เลยเอาคืนพี่เทสลาสุดบูด
อันนี้ก็ภาพจำ
ไอภาพจำคือเก๋คนรวยๆเขาทำกัน
จริงแบกการ์ดหนึ่ง
เหยียบแบบเอาตีนเหยียบกลางหน้าเลยอ่ะ
โหมันไม่ใช่แค่ตีนะสิแบบเหมือนแบบอีกคนที่ถือกล้องด้วยอ่ะตีคนที่ถือกล้องเนี่ย
เนาะ อืม
ไม่
รวมหมดเลย
เทสลาสมควร
มันเป็นอีกฉากหนึ่งที่ประทับใจใน
เนาะ
ภาพจำ
ต่อ EP นี้เลยมันเลิศ
อืม
อีชะนีนั่นก็มั่นอีพี่เทสลาก็บูด
ตาย
คุณผู้ชมคือเอาจริงในทั้งหมดที่เราเลือกมา ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของทั้ง
ส่วนหนึ่งใช
EP นะเพราะเอาจริงทั้ง EP เนี้ยแม่งดีทั้งหมดเลยอย่างที่เราพูดไปว่ามันเป็นไคลแม็กซ์แทบจะทั้งหมดเลยอะไร
่ อ่าฮะ
อืม
อย่างเงี้ยเนาะคุณผู้ชมก็ฝากด้วยละกันแล้วก็เดี๋ยว EP หน้าคงจะหนักหนักกว่านี้
ตักกันนี้
หนักหนักเลย
คงจะจริงจังคงจะจริงจังกว่านี้มากแน่นอนเพราะว่า
อืม
อืม
คุณแม่เขาลงมาอยู่ในสนามแล้วเขาลงมาเล่นเกมเองแล้วก็
ใช่
เออ
ไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนคงต้องไปเอาใจช่วยกอย่านะคะไปเอาใจช่วยไทม์นะคุณผู้ชมแล้วก็ยังไงนะคะก็ขอฝาก reaction ของพวกเราด้วยนะคะถ้าชอบก็กด
ค่ะ
subscribe ไว้แล้วก็ที่สำคัญคือกดกระดิ่งไว้นะคะจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้ารู้สึกยังไงหรือว่าชอบซีนไหนอะไรยังไงหรือว่าอยากเมาท์มอยอะไรยังไงก็คือคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้เลยหรือว่าถ้ามันไม่พอใจไม่จุใจก็คือ
อืม อืม
direct message หาพวกเราเลย
ก็เลยโทรมาเลย
เออเลย
โทรมาเมาท์ด้วยเหรอ
โทรมาเลย
พี่หนูติดใจตรงนี้ขอเมาท์ด้วยหน่อยอะ
เออ พูดอีกไม่
เออ
ยังไม่จุใจอีกสร้างกลุ่ม
เขียนกรุ๊ปเหรอแล้วก็เมาส์กันในกรุ๊ปเนาะ
ใช่ มาไปเลยจบ
คุณผู้ชมก็วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีม TOODs OFFICIAL
เอ
ตั้งเลย
อุ้ยลืมบอกคุณผู้ชมไป
อ อ่ะ
ถ้าแคปไปอย่าลืมใส่แฮชแท็ก
ใส่แฮชแท็ก
ตูน Official ให้พวกเราด้วยนะคะ
ตูด Official ด้ว
เดี๋ยวพวกเราจะไป
ย
retweet แล้วก็ไปแชร์ให้นะคะสำหรับคนที่ใส่แฮชแท็กมาอย่าลืมใส่แฮชแท็กให้พวกเราด้วยนะพวกเราจะได้ไปส่องง่ายๆนะคะคุณผู้ชม
ได้เลย ใส่แฮชแท็กมา ขอร้องเรามันหายากมากเลยใส่มาเถอะ
น้อง